เพตราเป็นเมืองโบราณที่น่าอัศจรรย์ ตั้งอยู่ในประเทศจอร์แดน และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่สุด และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก นี่คือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเพตรานะคะ ชื่อเรียกถูกขนานนามว่า นครศิลาสีชมพูกุหลาบ Rose Red City เนื่องจากสีของหินทรายที่ใช้แกะสลักอาคารต่างๆ ผู้ก่อตั้ง ก่อตั้งโดยชาวนาบาเทียน ซึ่งเป็นชนเผ่าอาหรับเร่ร่อน ที่มีความชำนาญด้านการค้า โดยตั้งรกรากในช่วงศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตศักราช และสร้างให้เพตราเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ เชื่อมโยงเส้นทางระหว่างอาระเบีย อียิปต์ และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยค่ะ สถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใคร ความโดดเด่นของเพตราคือการแกะสลักวิหาร หลุมฝังศพ และอาคารทั้งหมดบนหน้าผาหินทรายโดยตรง สถานที่สำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ อัลคัสเน หรือ The Treasury เป็นอาคารแกะสลักหินที่งดงามและมีชื่อเสียงที่สุด เชื่อกันว่าเป็นสุสานของกษัตริย์ สิก ช่องแคบหินทรายแคบๆ ที่มีความยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งเป็นทางเข้าสู่เมืองโบราณหลัก อารามแอดเดีย หรือ The Monastery เป็นอาคารแกะสลักหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนภูเขา ต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ แปดร้อย ขั้นจึงจะไปถึงค่ะ มรดกโลกและสิ่งมหัศจรรย์ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ได้รับการโหวตให้เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ในปีคศ สองพันเจ็ด ด้วยค่ะ การค้นพบใหม่ เพตราถูกทิ้งร้างและสูญหายไปจากโลกตะวันตกเป็นเวลาหลายศตวรรษ ก่อนจะถูกค้นพบอีกครั้งโดยนักสำรวจชาวสวิส ชื่อโยฮัน ลุดวิก บัวกาฮาร์ดในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ค่ะ เพตราไม่เพียงแต่เป็นแหล่งโบราณคดีเท่านั้น แต่ยังเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถทางวิศวกรรมของชาวนาบาเทียน ในการสร้างระบบชลประทานที่ซับซ้อนในสภาพแวดล้อมที่เป็นทะเลทรายอีกด้วยค่ะ